มันสุดๆจริงๆเลยครับกระทะนี้ ผัดเนื้อ ผัดกะเพราเนื้อเค็ม ใส่ กะเพราแดงครับ เออมันกำลังเดือด <laughs> กำลังอร่อยเลย หอมกระเพราแดง แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวรู้กัน หวานโกเลย โอ้โหมันช่างน่ากินจริงๆ สุดๆอ่ะ ผัดกะเพราเนื้อเค็มครับ ใส่กะเพราแดง ว้าว สวยงามพระรามเก้า